แบบฝึกหัด หกจุดเจ็ด นะคะ มุมใดบ้างเป็นมุมภายใน มุมใดบ้างเป็นมุมภายนอกนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เราก็จะได้มุมภายในคือ สอง สาม ห้า แปด นะคะ สอง สาม ห้า และ แปด เป็น มุม ภายในนะคะ แล้วก็ หนึ่ง สี่ หก เจ็ด หนึ่ง สี่ หก และ เจ็ด เป็นมุม ภายนอกนะคะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ เราก็จะได้ มุม สาม สี่ ห้า หก สาม สี่ ห้า และ หก เป็น มุม ภายในนะคะ ต่อไปก็ หนึ่ง สอง เจ็ด แปด หนึ่ง สอง เจ็ด และ แปด เป็น มุม ภายนอกนะคะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ เราก็จะได้ สอง สาม หก เจ็ด สอง สาม หก และ เจ็ด เป็น มุม ภายในนะคะ และ หนึ่ง ห้า สี่ แปด หนึ่ง ห้า สี่ และ แปด เป็นมุม ภายนอกนะคะ ต่อไปข้อที่สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด แปด หนึ่ง สอง เจ็ด และ แปด เป็น มุม ภายใน แล้วก็ สาม สี่ ห้า และ หก เป็น มุม ภายนอกนะคะ ต่อไปข้อที่ห้านะคะ เราก็จะได้ สอง สาม ห้า แปด สอง สาม ห้า และ แปด เป็น มุม ภายในนะคะ แล้วก็ หนึ่ง สี่ หก เจ็ด หนึ่ง สี่ หก และ เจ็ด เป็น มุม ภายนอกนะคะ ต่อไปข้อที่หก สอง สาม หก เจ็ด สอง สาม หก และ เจ็ด เป็น มุม ภายใน และก็ หนึ่ง สี่ ห้า แปด หนึ่ง สี่ ห้า และ แปด เป็น มุม ภายนอกนะคะ